เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
เจ็ดนาฬิกาหกนาทีโฆษกก้าวไกลยังเชื่อมั่นฝ่ายค้านคิดถูกแล้วไม่ร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ชี้แค่นัดแรกสางกรอบการทำงานก็หาทางออกไม่ได้แล้ว เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตำรวจรวบสิริชัยหรือนิวนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่หอพักย่านถนนเชียงรากข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองกลางดึกขณะจานิวนำเพื่อนกว่าหนึ่งร้อยบุกสภ.คลองหลวงให้กำลังใจ เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีดาวโจนส์ปิดลบ แปดจุดสองสอง จุดนักลงทุนจับตาการเมืองสหรัฐขณะน้ำมันดิบเวสเท็กซัสลดลงสามสิบเซนต์ทองพุ่งยืน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนอุ่นขึ้นแต่ยังคงหนาวเย็นขณะกรุงเทพมหานครมีหมอกในตอนเช้าส่วนภาคใต้คลื่นสูง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup